สวัสดีค่ะครูใหม่นะคะ วันนี้กลับมาเฉลยข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทยป.6 ปีการศึกษา 2563 ต่อในข้อที่ 7 ถามว่า กิจกรรมใดไม่สัมพันธ์กับข้อความข้างต้นค่ะ เดี๋ยวเราแบ่งข้อความพร้อมกัน ปัจจุบันป่าฝนเขตร้อนมีพื้นที่น้อยกว่าในอดีตส่งผลให้สิ่งมีชีวิตต่างๆสูญพันธุ์ เพราะพืชสัตว์และแมลงของโลกล้วนอาศัยอยู่ในป่าแถบนี้ ไม่เพียงแต่พืชและสัตว์เท่านั้น มนุษย์เองก็สูญเสียแหล่งผลิตอาหาร เนื่องจากอาหารที่ใช้เลี้ยงดูประชากรโลกล้วนมีที่มาจากป่าเขตร้อน อีกทั้งป่าประเภทนี้ยังเป็นแหล่งสำคัญในการผลิตออกซิเจน และช่วยควบคุมอุณหภูมิโลกให้คงที่ ดังนั้นการสูญเสียผืนป่าจึงส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศ ซึ่งเป็นภัยสำหรับสิ่งมีชีวิต จากข้อความนะคะเขาก็จะให้เราช่วยกันดูแลแล้วก็อนุรักษ์ผืนป่านั่นเองค่ะ ไปดูที่ตัวเลือกที่ 1 ค่ะ ช่วยปลูกป่าเมื่อมีโอกาสนะคะ ก็สัมพันธ์กับการดูแลแล้วก็อนุรักษ์ผืนป่าค่ะ ตัวเลือกที่2นะคะ ไปเที่ยวเล่นป่าชายเลนค่ะ ซึ่งไม่ได้บอกว่าเขาดูแลหรืออนุรักษ์เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่สัมพันธ์กับข้อความค่ะ ในข้อที่ 7 คุณครูใหม่เฉลยตัวเลือกที่ 2 ไว้นะคะ ตัวเลือกที่ 3 ค่ะ จัดนิทรรศการเรื่องป่าเขตร้อน อันนี้ก็สัมพันธ์กับข้อความค่ะ และตัวเลือกที่ 4 ให้ความรู้เรื่องการสูญเสียป่าแก่บุคคลใกล้ตัว อันนี้ก็สัมพันธ์กับข้อความนะคะ ในข้อสอบค่ะจะเน้นเรื่องของการอ่านจับใจความเนาะ อยากให้นักเรียนได้กลับไปฝึกกันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ